เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารนั่นเองครับว่าในเดือนเมษายนของ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่ทางเกมจะนำเอาเข้ามานั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมาดูปฏิทินตัวนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นปฏิทินที่ทาง Official Fanpage เนี่ยเขาได้โพสต์ออกมานั่นเองนะครับซึ่ง ในปฏิทินนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนะครับที่เข้ามาในเดือนเมษายนนี้นะครับเริ่มต้นที่วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสงกรานต์ครับผมซึ่งแน่นอนตอนนี้เราอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่า กิจกรรมสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องเล่นยังไงเราจะต้องดองอะไรไว้หรือเปล่านะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะโฟกัสกับกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยก็ดองโอดินแล้วก็พวกคริสตัลไว้เนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ของเกมนี้เนี่ยหลักๆกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะใช้โอดินแล้วก็ใช้คริสตัลอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ ผมเดานะว่าอาจจะเป็นพวกชุดธีมแบบสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าใครอยากได้แนวๆนั้นเนี่ยก็ลองดองหรือว่าลองเก็บคริสตัลไว้หน่อยละกันนะครับส่วนใครคริสตัลไม่พอก็ฝากร้าน Legend Shop ด้วยละกันนะสามารถเติมได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะอันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ซึ่งใกล้ที่สุดนะครับผมแล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีอัปเดตไปอีกทีนึงเลยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็คือสิ้นเดือนเลยนะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเข้ามาด้วยกันสองอย่างนะครับอย่างแรกที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยที่เป็นรูปพระจันทร์เนี่ยเป็นกิจกรรมรอมฎอนนะครับของชาวอิสลามนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันครับผมว่ากิจกรรมจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมแล้วก็ หลักๆก็เหมือนเดิมครับอาจจะดองโอดินหรือว่าอาจจะ เก็บคริสตัลไว้ใช้กับกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นรูปอาชีพพ่อค้ากับอาชีพ knight แล้วก็มีลูกศรไปกลับเนี่ยคืออะไรนะครับผมอันนี้คือระบบ Multi Job ครับผมหรือว่าที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันว่าการสวิชอาชีพนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับอันนี้คืออะไรครับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับอันนี้คือเป็นระบบที่เราสามารถที่จะย้ายอาชีพไปเล่นได้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเล่นพระอยู่แล้วผมเกิดเบื่อขึ้นมาเนี่ยผมก็สามารถย้ายไปอาชีพอื่นๆที่ผมอยากเล่นได้นั่นเองครับไม่ว่าจะย้ายไปเป็น knight เลยย้ายไปเป็น snipe ย้ายไปเป็นแอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้ครับแต่ว่าเงื่อนไขรายละเอียดการย้ายต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามในเกมอีกทีนึงส่วนใครที่แบบโอ้โหหาข้อมูลตรงนี้อยู่ แบบว่าอยากรู้ก่อนมากๆเลยนะครับผมจริงๆผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้แต่ว่ามันยังเป็นแบบ unofficial หรือว่ามันยังเป็นแค่ leak นั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ยืนยันว่ามันจะมาในรูปแบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับถ้าใครอยากดูก็สามารถดูในอ่า playlist ของช่องผมได้เลยนะครับผมผมเคยทำเรื่องเกี่ยวกับ multi job ไว้แล้วนั่นเองนะครับผมก็รอลุ้นกันละกันนะฮะว่าเอ๊ะมันจะต้องเก็บ job ใหม่ไหมทำของใหม่ยังไงดีอาวุธเงาหรือว่าจะมีแบบพวกแพ็กเกจที่สามารถทำให้เราสืบทอดของข้ามสายไปได้หรือเปล่านะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรอติดตามนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเสริมเข้ามาหรือว่ามีแบบอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปให้นะครับผมแล้วก็เดือนหน้าก็คงจะมีกิจกรรมใหม่ๆเช่นเคยนะครับและอีกแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้พบกับกิจกรรมหนึ่งปีแล้วนะครับผมนะเรียกเรียกได้ว่า เหมือนจะมีอะไรรอเราอยู่เยอะนะฮะเท่าที่แอบได้ยินมานะครับผมโอเคนะฮะก็เดือนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับกิจกรรมสงกรานต์กิจกรรมรอมฎอนแล้วก็ระบบสวิตช์อาชีพนะครับสามข้อหลักๆนั่นเองนะเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามหรือว่าปักปฏิทินไว้เลยครับผมว่าวันไหนอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยวถ้ามันเข้ามาจริงๆผมจะมาทำเป็นรายละเอียดให้อีกทีนึงว่าเฮ้ยวิธีการเล่นมันยังไงเล่นยังไงจะได้ชุดอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคฮะพูดกันมามากแล้วนะถ้าคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ใน stream ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ